สิมาสวัสดี
ครับสวัสดี
จ้ะ
ค่ะสวัสดี
ครับคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัส
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าได้เห็นดนแล้วนะครับเนาะ เอฟซี
ค่ะ
เขาคิดฮอดนะครับเนาะ
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
<laughs>
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกนามขอบคุณหลาย ๆ เด
ครับ
จ้ะ
้อ
เป็นจังไดเนาะแม่แซ่บเวอร์เพิ่นว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเที่ยดนแล้วนะครับเนาะบ่ได้บ่ได้มาก็ดนแล้วนะครับ
ค่ะตาพุ่นล่ะ
จ้ะ
ครับเป็นจังไดเนาะครับอยู่บ้านเป็นจังได
อยู่บ้านก็อยู่ผู้เดียวคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เฝ้าบ้าน
อากาศหนาว
ครับ
ขึ้นฮอดปู่หนาวอยู่ค่ะ
บ่เนอจัง
เริ่มหนาวแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
น้ำท่วมหัวก็ลด
เอาน้ำน้ำบ้านแม่ท่วมบ่ครับ
น้ำซี่ค่ะ ติดติดซี่ ติดซี่หลง
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ติดแม่น้ำซี่
ครับ
อยู่โกสุมอยู่ติดกับบุงลิงนั่นล่ะค่ะ
ครับ
น้ำก็ท่วมขึ้นมาหันละ <laughs> คนก็ไปเบิ่งน้ำท่วมหลายหลายวันหนึ่งหัน
ครับ
จ้ะ
ขึ้นฮอดปู่ก็มาหาปู่คือเก่านี่ล่ะ
ครับ
มาขอโศกขอลาภนำปู่
อ๋อครับ
ค่ะ
มาขอจบขอดาบน้ำปูคือเก่านะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะมาขอโศกขอลาภนั่นล่ะสิเป็นหยังบุญบ่บูว่าบวงสรวงแล้วพุ่นละจังสิขอ
ครับ ครับ
จ้ะ
อ๋อบวงสรวงแล้วผลนะครับเนาะ
มื้อมื้อนี้บ่ทันได้ขึ้นไปหาปู่อยู่บ่ทันได้ขึ้นไปกราบปู่อยู่จังไปนำกันเนาะ
จ้าอันนี้มานานแล้วบ่แม่
ครับ
มาอั่นฮอดวังหนึ่งหั่น
จ้า
อ๋อนะ ครับ
F เอฟ ซี เติมน้ำมันให้อันเติมแม่แซ่บเวอร์เติมน้ำมันให้แม่แซ่บเวอร์เด้อว่าซั่น
จ้าอ๋อขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับ เอฟ ซีอยากให้มาหาปูเนาะบ่เห็นแม่แซ่บเวอร์มาหาปูจักเที่ยโอ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ โดนแล้วเพิ่นก็ถามหาอยู่อยู่เพิ่นก็ได้
ครับ
แม่แซ่บเวอร์สิไปหาปู่บอกก็เลยว่าแม่นอ้าวลูกจะเติมน้ำมันให้ห้าร้อยว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่นดอก
ครับ ครับ ครับ
ให้มีโชคมีหมานเด้อแม่ว่า
ครับ
ให้พากันมีโชคมีหมานเด้อ
ครับ ครับ
คันได้ยินก็อย่าฟ้าวซื้อให้เพิ่นสรุปซะก่อนจั่งซื้อเด้อลูกมันจั่งสิบ่เสียเงินแม่ว่า
จ้า
ครับ
แต่ว่าที่เพิ่นบอกหลายๆว่ามันหยังเดะมันจะมีรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่แล้วก็มีสามตัวหน้าสามตัวหลังจั่งซี้แหมฟังเบิ่งคักๆอย่าฟ้าวซื้อ
ครับ ครับ
ธรรมดาปู่เพิ่นบอกนี่เพิ่นบอกให้ไปจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนจักผู้ละใบอย่าฟ้าวไปทุ่มหลาย
จ้า ค่ะ
ครับ
จังจังคุณยายนี่แม่นว่าบ่เป็นตาได้ก็ได้เด้แม่นสิก็ได้ลอตเตอรี่เทื่อละใบสองใบอยู่ตัวหน้าตัว
อืม จ้า
ครับ
หลังเฮาก็อย่าฟ้าวซื้อหลาย
จ้า
ครับ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่ สมมุติว่าจังเพิ่นบอกจั่งซี้อ่าเพิ่นบอกสาสามแปดมันบ่งวดวันหนึ่งหั่น
ครับ
แม่ก็ไปจับขึ้นจับลงผู้ลางคนโทรไปแม่ก็บอกเพิ่นนี่ล่ะ
โอ
อื้ ม
ครับ
ก็แปลกอยู่เพราะว่าจังสมมุติว่าอั่นไอ้ไอ้ไอ้อยู่ในอันนั้นแหมอยู่ในอันวิทยุน้อยเพิ่นเพิ่นให้แม่ไปอันหนึงแม่ไปนั่งเบิ่งแม่
จ้า
ครับ
เห็นเลขหนึ่งสองแปดหกแม่เลยว่าเอ้าแปดหกก็บ่ทันออก
ครับ
หนึ่งแปดก็บ่ทันออกสองแปดก็บ่ทันออกไปซื้อสามตัวนี่แล้วเด้อลูกพะนะ
จ้าอ๋อ
ครับ
ไปเอาวิทยุน้อยมาเบิ่งเป็นอันที่เพิ่นให้ร้องเพลงอันนั้น
โอ
จ้า
ร้องเพลงวอนปู่ขอหวยนั่นคงสิ
้
จ้า
เป็น
จ้า
ครับ
ก็ได้แน่อยู่พวกเอฟ
อืม
ซี ก็ได้
ครับ
จ้า
ผู้ใดเพิ่นไปขอแม่เพิ่นก็ได้
ครับ
ผู้ลางคนก็ซื้อบักพร้าวไปถวายอยู่พุ่นล่ะแม่ตั้งหิ้ง
อืม อืม
ตั้งหิ้งให้ปู่ลางเทื่อยายก็เอามานำ
อ๋อ
จ้า
ครับ
คันสมมุติว่ามื้อนี้พาบักพร้าวให้ปู่จั่งเพิ่นก็เอาไปให้
ครับ
ผู้ละถุงอยู่ผู้ลางคนก็เอาเหล้าไปให้
ครับ
จ้า
ก็เอามาให้ปู่อยู่พี้ล่ะผู้ลางคนก็
จ้า
ครับ
เอาส้มงัวส้มต่อนแหม
จ้า
ครับ
ลางเที่ยแม่ก็นึ่งปลานึ่งปลาซี่หัวปลาซี่หนึ่งหนึ่งปลาซี่ปลาจอกแม่แม่ก็นึ่งเลี้ยงปู่
จ้า อืม
ครับ
คือเลี้ยงอยู่บ้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะเลี้ยงอยู่บ้านก็ได้ค่ะเฮ็ดจั่งใดจุดธูปกลางแจ้งนำแหน่ว่าปู่ขอแหน่เด้อ
ค่ะ
ครับ
อืม
จุดจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง
อ๋อก็คือให้ให้จุดธูปสิบหกดอกนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอปู่ว่าปู่ซอยลูกแหน่อันลูกก็ติดอันนั้นติดอันนี้ให้ให้ลูกได้ห้อยบุญนำแหน่พอ
จ้า
ครับ
ลูกอยากไปสร้างบุญนำพอแต่ว่า
จ้า
ครับ
ปู่นี่เลาสิมักให้เราเว้าตรงๆเพิ่นสิบ่มักตั๋วแหม
อ๋อ
จ้า
จั่งแม่มาบางหนึ่งหั้นแม่ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับ
แม่ก็บ่เคยเว้าให้ปู่อั่นบ่สำบายใจเดะแม่ก็สิบอกปู่ให้ลูกขอแหน่เด้อลูกบ่เคยขอปู่จักเที่ยให้ขอแหน่คันได้งวดนี้อันจักเอาจักแสนห้าซะลูกสิใส่อันต้นดอกเงินให้
ค่ะ จ้า
สามหมื่นจั่งซี้
ครับ
อันนี้ได้
ก็ได้
อ๋อ
หลายปานใดจ้ะเนี่ย
ก็ได้แสนกว่า
ก็ได้แสน
โอ้ได้แสน
อันนั้น
กว่า
กว่าตาม
อยู่
โอ้นะครับ
คำขอจากปู่เนาะจ้า
แม่นจั่งงวดที่อันห้าเจ็ดนั่น
ครับ
อืม
เพราะว่าแม่เห็นอันพญานาคขึ้นมาเรือนไทยนี่บัดบัดสิสุดท้ายแม่ได้ยินแต่เจ็ดห้า
อ๋อครับ โอ
ห้าเจ็ดว่าซั่น้ว่า
อืม จ้า
ได้ยินสุดท้ายนะครับเนาะ
ก็เลยซื้อห้าเจ็ดค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าอันมื้อนั้นเอารถแม่สมพรมาเด้
จ้า
ครับ
อันมาบ่ได้ลงคลิปดอกมาค่ำๆมาหาปู่บัดทีนี้เอ๊ะเลขสิมาออกห้าแปดตัวเก่าจั่งใดว่าซั่นว่า
ครับ ครับ
รถแม่สมพรก้นไปตำเสานั่น
อ้าว
เสาไฟหม้องที่เพิ่นต้มต่อไว้น้อยๆนั่น
จ้า
ครับ
ห้าห้าแปดนั่นน่ะ
จ้า
ก็บ่คิดว่าสิออกอีก
โอ้ ครับ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยสมาเป็นหยังบุญหยังคุณแท้ซั่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็
โอ้ เนาะรถ
เพิ่นก็ท่าฟัง
รถถอยไปตำเสาไฟพอดีเนาะครับ เนาะ
ค่ะเอารถมา
เลข เลขทะเบียนก็ตัวออกเป๊ะเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น แต่ว่าเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองนี่อัน
ครับ
มันอันอันฝนฝนอยู่บ่ฝนพารวยอยู่บ่
ผมน่าสิบ่ บ่ได้อยู่นะครับ
บ่อยู่ที่ยามมื้อแลงค่ำๆพวกยายมานั่น
ครับ
โอ้ยอยู่อยู่เด้ล่ะ
ครับ
ที่รถถอยตำนั่น
อยู่
บ่ บ่อยู่
ฝนได้แล่น
โอ้
ครับบ่บ่อยู่
ออกมาบ่
บ่ได้ บ่ได้
อืมมื้อ
มีอีก
อยู่ครับ
นั้นมาอยู่อยู่อีมือ
มีอีกมาอีกมื้อหนึ่งเอารถตู้มาเด้
ครับ
โอ้
อ่าที่ว่าเลขเพิ่นนั่นเจ็ดหกอันเจ็ดหกห้าหยังห้าศูนย์บ่
อยู่อีมือหลัง
ครับ
จ้า
เจ็ดหกห้าศูนย์มันออกข้างหน้าเลขอันนั้นเด้
จ้า
ครับ
สามตัวเลยมันออกทางหน้าแล้วขี่มาบัดทีนี้อั่น
อืม
ตำรวจจับ <laughs> เสียเสียสามร้อยแปดสิบ
ครับ อ๋อ เสียสามร้อย
อ๋อ
ผู้เลยว่าสิให้ค่าน้ำมันรถกลับนั่นแหม
แปดสิบ
จ้า
ครับ
มันเลยออกตัวนั้นล่ะ
โอ
โอ
งวด้นี้ขี่รถคันคันของแม่มา
้ครับ
โอ้
ครับ
ศูนย์แปดสามสามแปด
ทำ จ้า
ครับ
แต่งวดที่แล้วปู่ก็บอกสามแปดอยู่
ศูนย์แปดสามแปด
ครับ
ก็บ่ทันได้แน่ใจดอกจะฟ้าวไปซื้อเด้
จ้า
ครับ
ออดเอาซะก่อนให้เพิ่นบวงสรวงแล้ว
จ้า
ครับ
จ้า
อยู่ดีแม่งสิขึ้นไปถามปู่อีกอยู่
ครับ
เพิ่นสิโผดลูกโผดหลานบ่สิโผดอยู่ดอกติเพราะว่าตาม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 ฝันกับฝันดีดี
ครับ ครับ
แม่บ่คิดว่าเลขสิออกอันห้าแปดอีกแหม
ครับ
จ้า
จั่งใดจั่งมาออกเทิง
อืม
ล่างเทิงบน
ครับ
งวดนี้ก็บ่ไกลกันดอกติคิดว่า
ครับ
จ้ะ
ให้ปู่เว้าก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ รอให้ปู่
อืมรอ
รอให้
เว้า
ให้ปู่
ปู่ถาม
ก่อน
เว้าก่อนให้เพิ่นขอเพิ่น
ปู่เนาะแม่เนาะ ครับ
ค่ะ
ขอว่าโอ้ยลูกมีทุกข์ลูกมีหนี้มีสินพ่อเอ้ยให้ลูกได้หอยบุญนำแหน่
อืม ครับ
คันลูกได้งวดนี้ห้าหมื่นลูกสิถวายปู่หมื่นหนึ่งได้โลด
จ้ะค่ะ
ครับ
<laughs> จุดธูปกลางแจ้ง
อืมค่ะ
สิบหกดอกวอน
อืม
อธิษฐานเอาเนาะจ้ะ
เพิ่น วอนปู่ขอ
อธิษฐานเอา
ค่ะ
โชคขอลาภ
อืม
ครับ
พ่อเอ้ยเปิดโชคเปิดลาภให้แหน่ซอยลูกแหน่ว่าซั่น
ครับ
ลูกอยู่บ้านเลขที่เท่านี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้เด้อพ่อหวังสิบอกเพิ่นแจ้งๆโลด
จ้ะ อืม
ครับ
บางเทื่อเพิ่นอาจจะไปฝันบอก
จ้ะ
ครับ
แต่คุณยายนี่สิบ่ถอดสร้อยเพิ่นเลยเดะยายสิใส่
อืม
อ๋อครับ
ตลอดนี่ ยายใส่อยู่ในข้อนี่
จ้ะๆ ไปเบิ่ง
อ๋อ
ยังไงก็ใส่คือ
จ้ะ
อ๋อสร้อยของปู่เนาะ
เก่า
อ๋อ ปู่
เพิ่นให้ตั้งแต่อัน
ปู่ตานะครับเนาะ
แต่กี้แม่นนั่นสร้อยเส้นนี้แม่นหอมหวนใส่อยู่เพิ่นเลยเอา
ครับ
จ้ะ
ให้แม่
อืม
อ๋อก็คืออั่นแม่แม่ครูหอมหวนนะครับเนาะ
ปู่ชีปะขาวองค์นี่
ค่ะ
แม่ครูหอมน่ะเพิ่นให้แม่มาใส่
ใส่ ครับ
อืม จ้ะ
ปู่ตานะครับเหรียญปู่ตานะครับ
ค่ะ เหรียญเหรียญปู่ชีปะขาว
อืม ปู่
ครับ
เนี่ย
ชีปะขาว
เพิ่นสร้างตั้งแต่อยู่บ้านหนองบัวบานพู้น
ครับ
อืม จ้ะ
เพิ่นก็ให้บูชาอยู่
ครับ
อันนี้เพิ่นให้แม่หอมหวนเพิ่นใส่ให้แม่แต่มื้อแต่มื้อแม่มาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆพู้น
จ้ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นถอดอยู่ข้อให้เลยนะครับเนาะแม่หอมเนาะครับเนาะ
ค่ะเส้นนี้ล่ะเพิ่
อืมค่ะ
ครับ
นเอาให้แม่ก็เลยใส่อยู่แม่
จ้ะ
แม่ก็ใส่ไว้บ่ออกจักเที่ยดอก
อ๋อ
อืม
ครับ
นอนแม่ก็บ่เอาออกคันยามแม่อาบน้ำแม่ไขว้ไปทางหลัง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
เพิ่นให้ไขว้ไปทางหลัง
อืม จ้ะ
อ๋อครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะห่าเที่ยมีโชคมีชัย
จ้ะ
ครับอยากได้เนาะเป็นแห่งบุญได้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
แม่ก็เลยว่าเอ๊ะเลขคือสิอยู่ใกล้กันคักแท้ว่ะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆนั่นล่ะบ่ไกลดอก
ครับ
<laughs> เลขบ่เต็มดอกติแม่คิดว่า
ครับ
ค่ะ
เลขปู่นี่บ่ไกลดอกเพิ่นก็อยากให้ เพิ่นอยากให้เราคันผู้ใดมีโชคก็ได้เดะล่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าสิมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่เดะ
โอ
อื้
สิมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นะ
มจ้ะ
เพิ่นว่าสิมีคนได้อยู่สายบุญ
ครับเนาะสายบุญนะครับเนาะ โอ้
มื้อนี้ก็มี
อืม
สายบุญสิได้นะครับเนาะ
เอฟ ซีมาจากกรุงเทพ
ครับ
จ้ะ
เพิ่นมายาม
อืม
แม่ครูอยู่
จ้ะ
ครับ
เพิ่นมายามแม่สมพรอยู่
จ้ะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดสุกี้มาเด้อมากินสุกี้นำกันเด้อ
จ้ะจ้ะ
โอ้มื้อนี้สิได้กินสุกี้ตอนนี้
มาเอา
อืมทำสุ
ค่ะ
ครับแม่สมพรเฮ็ดแล้วบ่ครับ
กี้นะ
เฮ็ดแล้วค่ะ
โอ้ กำลังทำอยู่บ่จ้ะ
โอ้นะครับกำลังทำสุกี้เนาะ
เพิ่นเฮ็ดสุกี้
จ้ะ
เลี้ยงอยู่มื้อนี้
ครับ
จ้ะ
ครับ โอ้พอดีสิได้กินที่
มื้อมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิได้เตรียมงานให้ปู่มีมีหยังแหน่บุบ่ทันได้ถามแม่ครูอยู่ว่ามีหยังแหน่
ครับ ครับ
จ้ะ ค่ะ
ห่าเที่ยมีอั่นอ่ากลองยาว
ครับ
จ้ะ
นั่นล่ะ
ถ้าเพิ่นมีมหรสพเนาะแม่เนาะ ผมก็ยังบ่ทันได้ถามอยู่ว่า
คิดว่า บ่ทันได้ถามปู่
ครับก็บ่ทันได้ถามปู่อยู่ครับ
บ่ทันได้ถามปู่บ่ทันได้ขึ้นไปเทิงหอประทับมื้อนี้
จ้ะ
ครับ
ตอนเย็น
เขาก็มาฮอด
ๆค่อยขึ้นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้สิมานอนอยู่อั่นพุ่นล่ะกลับบ้านวันที่เก้ายามมื้อแลงพุ่นล่ะ
ครับอ๋อก็คืองานงานแล้ว
จ้ะ
ถ้างานแล้วจั่งสิกลับ
เนาะแม่ก็จั่งกลับเนาะ
สิถามปู่คักๆซะก่อนว่าปู่เอ้ยโปรดลูกโปรดหลานแหน่เด้อ
จ้ะ
ครับ
เทิงน้ำท่วมเทิงโควิดโควิดอั่น
ครับ
โควิดอั่นสายพันธุ์ใหม่ก็สิเข้ามาอีกแล้วพ่อเอ้ยหาอยากหากินก็บ่ได้โพดโพด
ครับ
เอฟ ซี โพดโพดลูกโพดหลานแหน่เด
ค้รับ
อทั่วโลก ทั่วประเทศไทยเฮานี่ล่ะมีแต่
ครับ
ค่ะ
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
โผดแหน่เด้อพ่อเด้อสิไปบอกอยู่
ครับ
จ้าจ้า
อธิษฐานเนาะแม่เนาะฝากฝาก
ค่ะอธิษฐานก็ก็ฮอดดอก
ครับ
จ้า
ฝาก
หาเที่ยมีบุญนำกันเนาะ
ครับฝากฝากแม่แซ่บเวอร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานให้
ค่ะ
จ้า
เอฟ ซี นำนะครับเนาะขอโชคขอลาภอธิษฐานให้ปลอดภัยนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ ให้ปลอดภัย ให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
ให้โควิดผ่านพ้นซะ
ครับอ๋อคุณคุณแม่นี่มีมีตัวมักในใจบ่ตอน
โอ้ คันว่าก็สิว่าจั่งใดมันเว้าก่อนปู่บ่ได้ดอกให้ปู่เว้าซะก่อนเนาะ
อ๋อ
จ้า
ครับ
อย่าให้แม่เว้าไปก่อนถ้าเราก็มักอยู่นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าจักสิแม่นรึบ่แม่น
เออจักสิแม่นบ่แม่นเนาะแต่ว่าก็
จ้า
ค่ะ
ตัวมักนี่ก็มีอยู่เนาะ
ค่ะ มีอยู่
บอกสักหน่อยเนี่ยนะเผื่อ
อืม
เอฟ ซี เขา
โอ้
ถ้าเขามักนำเราก็
อยากรู้
ยเนาะ
จั่งได้ไปถามปู่อีกเนาะ
ให้ให้แม่ได้ยินจากปากปู่คักแม่มานั่งคิดซะก่อนเนาะจั่งเว้า
ครับ
จ้าได้จ้า
จั่งเว้าอีกเที่ยหนึ่งเนาะจั่งมาติดตามคุณแม่อีกเนาะ
ค่ะ แม่นจั่งไปจิบ จั่งไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ห่าเที่ยมันเป็นหยังบุญเนาะห่าเที่ย
ครับ
ค่ะ
เราได้ได้ไป
ได้ ครับ
ทำบุญ
ครับ
เออ ให้บรรพบุรุษเรามันสิปีใหม่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ให้แม่ไปถามปู่คักคักก่อนว่าสิมาบ่
ครับ
ค่ะ
ขอคักๆเอาเอาคักๆเลยเนาะแม่เนาะเอาให้ได้โชคได้ลาภนำกัน
ค่ะ
ให้สายบุญได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ให้เป็นหยังบุญหยังคุณเด้อ
ครับ
ขอเพิ่นวิงวอนต่อปู่นี่ล่ะ ขอปู่ให้เพิ่นเมตตาสงสารก็สิได้อยู่ดอก ผู้ลางคนว่า
ครับ
โอ้ย คุณยาย
ครับ
ฉันนั่นน่ะบ่เคยถูกเลขจักเที่ยฉันอยากถูกเลขเด้ ฉันก็บ่มีอันนั้นฉันก็บ่มีฉันไปรับจ้างขายผักอยู่ตลาดเพิ่นว่า
ครับ
ก็เหลือโตน โอ้ยบ่มีโตสิให้ดอก
ค่ะ
นั่งเฝ้านี่ฟังเพลงอยู่เพิ่นให้อั่นเพิ่นให้อิหยังก่ออันที่เป็นอันน้อยๆส่ำนี้แหมอิหยังก่อ
ตู้ลำโพงบ่ครับ
ตู้ลำโพงแล้วเราใส่อัน
ตู้
อ๋อครับ
นั้นแหมเราใส่
เป็ด
ครับ
อิหยังก่อ
ได้
แฟกได้นะครับเนาะ
จ้าใส่แฟลชไดรฟ์เข้าไปมันก็ดัง
ครับอ๋อ
เลี้ยวเข้าไปมันไปเห็นเลขหนึ่งแปดกับ
ครับ
หนึ่งแปดสองสองหกหรือแปดหก
อ๋ออยู่ในลำโพงอะบ่ครับ
สองแปดหก แม่นไปตัดซื้อก็ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้ได้เลขโชคเลขหมานนะครับเนาะ
คันผู้สิถูกนั่นน่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นมะโชคเป็นหมานอยู่ลางเที่ย
ก็คืออั่น แม่หอมเนี่ยเพิ่นเอาอั่นลำโพงให้คุณแม่เนาะครับเนาะ
แม่นมื้อนั้นเพิ่นให้เพิ่นให้ไปฟังวอน
ครับ
อืม
ปู่ขอหวย
ครับ
ฟังไปฟังมาไปเห็นเลขแดงจังคิงอยู่อ้าวเลขคือมาติดอยู่นี่วะ
ครับ
<laughs> บัดทีนี้พวก เอฟ ซี โทรมายายเจ้าไปหาเพิ่นเจ้าได้เลขตัวใดว่าซั่น
อืม
ครับ
ข้อยก็ว่ามันข้อยพ้อตัวนี้แหละว่าซั่น
ครับ
โอ้ยอ่อนซ้อนอยู่ผู้ลางคนก็เอาบักพร้าวไปให้ผู้ลางคนก็เอาเหล้าไปให้ปู่อยู่ผู้ลางคนก็เอาดอกไม้ไปกราบไปไหว้อยู่
ค่ะ
ครับ
อยู่เทิงหั้นผู้เพิ่นสิได้
ครับ ครับผู้ผู้เพิ่นสิมีโชคมีหมานนะครับเนาะ
เพิ่นมาซื่อๆส่ำนั้น ก็แปลกอยู่
จ้า
ครับ
จั่งเมียธนาชาติอาทิตย์เพิ่นก็ได้นำเทื่อหนึ่งอยู่
ครับครับอ๋อนะครับ
อืม
ได้ได้ต่องวด
ครับ
อืมค่ะ
แต่
แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ไปให้เพิ่นดอกเราก็มา
ครับ
จ้า
ก็อยู่นำโชคเนาะคุณแม่เนาะคือจั่งปู่เพิ่นว่านั่นล่ะ
นี่ แม่น แม่น
ดวงคนมันบ่คือกันนะครับเนาะ
แม่น ผู้ใดบ่ทันได้ก็
ครับ
ท่าคิวซะก่อนเพิ่นว่า
ครับรอคิวซะ
จ้า
จั่งจั่งคุณยายได้ไปแล้วจั่งซี้คุณยายก็นั่งคิดเดะ
ก่อนนะครับ
แต่กี้คุณยายสิซื้อ ซื้อคัก บัดทีนี้ปู่ปู่มาบอกจั่งซี้ก็เลยนั่งคิด
ครับ ครับ
คันเรานั่งคิดจั่งซี้ คันงวดใดเราบ่ฟ้าวบ่ฟั่ง
ครับ
ได้ก็ได้ ซื้อฟังเบิ่ง เอาจักเท่านี้ซะ เราบ่โลภจั่งซี้ก็ได้เดะล่ะ
จ้า
ครับ
เพิ่นก็ให้กินไป
ครับ
ก็ดีดีปู่ก็ได้
ครับเอาก็ขอขอบคุณคุณแม่แซ่บเวอร์นะครับที่
ค่ะ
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 ให้
ขอขอบคุณคุณ
ขอบคุณหลาย
แนว
ๆ
แม่แซ่บ
ทางใน
เด้
เวอร์
มื้อนี้นะครับที่มาพูดคุยกับเอฟ
อจ้าสาธุ
ซี นะครับเนาะ
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเอฟซี
ครับผม
จ้า
ทุกผู้ทุกนามให้มีโชคมีหมานเด้อปีใหม่
ส
จ้า
สาธุ
าธ
สาธุสาธุ
ุ นะครับ
จ้า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณเอฟ
คุณแม่แซ่บเวอร์นะคะ
ซี ทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเอฟ ซีทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมทางช่องเอดาพารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม